สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสร้าง QR Code ของแบบสอบถามจาก Google Form เรามาดูขั้นตอนง่ายๆทำอย่างไร อันดับแรกเราก็อันนี้ทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวลบทิ้งไปก่อนอันดับแรกเราก็มาเริ่มจากตัวกลุ่มไลน์ของเรา นะในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่นชินสา .info เลยนะ แล้วก็อย่างเช่นเราส่งลิงก์ไปให้ลิงก์แบบสอบถามผู้เข้าอบรมหลักสูตรชินสาสำหรับนำไปทำเป็น Google Form เราก็คลิกตรงนี้เลยคลิกตรงลิงก์นี้เลยครับ นะก็จะพามาที่ Google Drive นะฮะที่เก็บต้นฉบับไว้ให้ ไฟล์ที่เราจะใช้จะเป็นตัวนี้ ตัว Q ก็คือ questionnaire CNS ก็คือชินสา01 ให้ทำสำเนาตัวนี้ครับ นะเราก็คลิกขวาครับสั่งทำสำเนาได้เลย นะทำสำเนาเสร็จ มันก็จะไปอยู่ในไดรฟ์ของฉันตัวนี้ นะฮะมาคลิกที่ไดรฟ์ของฉันตัวนี้ เราก็จะเห็นไฟล์ตัวนี้เกิดขึ้นนะเราก็สร้างโฟลเดอร์ให้เขาสักอันหนึ่ง นะอันนี้สมมุติว่าทำไว้แล้ว ผมก็เอาใหม่นะครับ สมมุติเราก็ทำเป็นโฟลเดอร์ใหม่นะโฟลเดอร์ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา เป็นอีกรุ่นหนึ่งละชิน นสา รุ่น 6802 เราก็สร้าง เราก็ย้ายตัวนี้ลากเอาเมาส์เนี่ย มาวางบนไฟล์นี้แล้วก็ลากไปใส่โฟลเดอร์ที่เราสร้างใหม่ตัวนี้ ทับเลยปล่อยนิ้ว นะก็เข้าไปแล้ว นะมันก็ย้ายเข้ามาแล้ว ถ้ามันไม่บางทีมันก็จะมีเมนูแจ้งนะ ให้เราคลิกย้ายอีกทีหนึ่งครับแต่ถ้าไม่มีก็ย้ายเข้าไปแล้วครับ เราก็เข้าไปแล้วมันคลิกเข้าไปดู เราก็จะได้ ฟอร์มของเราคลิกขวาสั่งเปลี่ยนชื่อเลย นะคลิกขวานะเมื่อกี้เมนูนี้ได้มาจากการคลิกขวาแล้วก็เปลี่ยนชื่อตัวนี้ นะครับเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น แบบสอบถาม ชินสารุ่น6802 6802นะครับ อย่างนี้ ก็สั่งสร้างเรียบร้อยแล้วมันคลิกขึ้นมาเลยครับ แล้วมันคลิกเสร็จก็แก้หัวเอานะตรงเนี้ย ตัวนี้ก็แก้เอานะครับ ข้างล่างก็ไม่ต้องแก้ก็ได้นะเพราะข้างล่างก็เป็นคำถามกว้างๆท่านก็เลื่อนดูแล้วกัน แต่ข้างบนนี้ก็แก้นิดหน่อยว่าสาขาอะไรยังไงนะ แล้วก็ไปคลิกที่รูปนี้ คัดลอกลิงก์ผู้ตอบแบบ นะครับคลิกคัดลอกลิงก์ผู้ตอบแบบแล้วก็มีคำว่าตัด URL ให้สั้น นะเราก็คลิกตัด URL ให้สั้น แล้วก็มีคำว่าคัดลอกอยู่ตรงนี้ เราก็คลิกตรงคำว่าคัดลอกครับไป เสร็จแล้ววันนี้แนะนำให้ใช้ Notepad นะท่านที่ไม่เคยเปิด Notepad เลยก็อาจจะไม่เคยเห็นเนาะเราก็คลิกเข้าไปตัวนี้ หาง่ายๆ อันนี้มันมีอยู่แล้วนะครับก็ถ้าเครื่องไหนมีอยู่แล้วก็คลิกตัวนี้ได้เลยนะ Notepad นี้ ถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์ครับ นะพิมพ์ Notepad นะเราก็จะเห็น Notepad App เด้งขึ้นมานะแล้วก็สั่งวางเลยครับนะปกติมันจะไม่มีเนี่ยนะผมโดนเซฟก่อนนะผมเอาใหม่นะค้นหาตัวนี้แล้วก็พิมพ์ไอ้ตัวนี้ลงไปในช่องนี้นะแบบนี้โน้ต มาแล้วนะครับ เราก็จะว่าเราก็สั่ง edit หรือ paste ลงไปหรือ Ctrl V ก็ได้นะ edit paste หายไปไหนอ่ะอยู่นี่นะหรือ Ctrl V ก็ได้นะครับ เราก็จะได้แล้วเราก็บอกเขาหน่อยว่าลิงก์แบบสอบถาม แบบสอบถามชินสารุ่น 802ผมเอาสั้นๆแค่นี้เราก็สั่งเซฟเก็บไว้ก่อนนะครับ save as นะครับเราได้ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บไว้ใน ถ้าเก็บใน document เนี่ยมันจะเยอะเนาะเราก็สร้างโฟลเดอร์ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ สร้างโฟลเดอร์เป็นชินนสา-6802แล้วก็เซฟไว้ในโฟลเดอร์ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ปั๊บเข้าไปนี่เราก็ดูข้างบนนะ ตาก็มองบนว่าเข้ามาในโฟลเดอร์แล้วเราก็สั่งเซฟเก็บเอาไว้ครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งทำบ่อยๆ อันนี้เราก็กลับมาที่ Google กลับมาคลิกที่ตัว Google Chrome ของเรา แล้วก็สั่งบวกขึ้นมาอีกสักหนึ่งแท็บ แล้วก็ไปที่หน้า Google ธรรมดา แล้วก็พิมพ์ด้วยค้นหาคำว่า AIS QR Code พิมพ์ด้วยคำนี้นะ AIS QR Code เราก็จะเห็นลิงก์ตัวนี้ครับ เป็นรูปโลโก้ AIS ตัวนี้ ais.th นะ แล้วก็สร้างนะครับ คลิกตรงสร้าง QR Code เข้าไปนะเราก็สั่งวางครับนะคลิกขวาแล้วก็สั่งเพจวางไว้ก็จะเป็นวางไอ้ URL เมื่อกี้นะถ้าเรายังไม่มีข้อมูลอื่นมันก็ยังเก็บอยู่ในคลิปบอร์ดแล้วเราก็วางได้เลยนะครับ วางเสร็จมันก็จะสร้าง QR code ให้เราเลยครับนะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเราเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นรูปอุ่นใจของเขานะหรือจะเปลี่ยนเป็นรูป no logo ก็ได้ครับ ปกติผมก็จะใช้เป็นรูปอุ่นใจแทน แล้วก็ขนาดของมันเป็น 540 พิกเซลนะครับ ไฟล์เป็นชนิด JPG นะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ เป็น JPG หรือเป็น PNG ก็ได้ PNG ก็ดีนะผมเปลี่ยนเป็น PNG นะครับ Black ก็คือสีโลโก้เนี่ยนะ มันก็จะมีสีเหลือง สี blue อันนี้แล้วก็สี green อะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เล่น Black นี่แหละมันอ่านง่าย เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดปั๊บเข้าไป เราก็ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ชินสาของเรานะครับชื่อไฟล์ว่า QR code ใช่ไหมเราก็ QR code เติมให้เขาหน่อย 6802 จะได้รู้นะครับ แล้วก็เซฟเราก็จะได้ QR code ออกมาแล้วครับ อันนี้ QR code มาทำไงต่อ แล้วก็ย่อนี้เก็บนะครับ อันนี้ก็ย่อเก็บไว้ก่อนก็ได้ เราก็ไปที่ PowerPoint เราก็สร้าง PowerPoint ใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เปิด PowerPoint ครั้งแรกมา มันจะมีดีไซน์ออกแบบนะเมนูภาษาไทยก็จะเป็นว่าออกแบบนะท่านนับเอานะครับ 3 4 5 แท็บอันที่ 5 เมนูที่ 5 นี่แหละออกแบบ แล้วก็จะมี slide size นะครับ ขนาดของสไลด์ นะแล้วก็มี custom นะแบบทำเองตัวนี้ นะ slide size แล้วก็เลือกไปที่ custom slide size ถ้าเป็นเมนูภาษาไทยก็เทียบบรรทัดเอานะครับ นะ แนะนำอันนี้คำแนะนำด้วยกัน เราจะใช้เป็น A3 นะผมจะใช้เป็น A3 เพราะว่าภาพมันจะไม่ค่อยแตกนะ A4 มันยังแตกอยู่นะครับ A3 จะไม่ค่อยแตกนะแล้วก็ทำเป็น Portrait แนวตั้ง A3 Portrait ทันไหมครับ อันนี้อยู่ใน PowerPoint แล้วนะ โอเคครับ แล้วก็ Ensure Fix ไปเลย แล้วก็ตอนนี้เราก็ไปที่ Home แล้วก็จะมีคำว่า Layout ตัวนี้เห็นไหมครับ Layout เราจะเลือกเป็นแบบ blank ไม่มีอะไรเลยว่างๆตัวนี้ นะเป็น blank เพื่อไอ้พวกอะไรนั้นไม่ได้ออกให้หมดนะส่วนไอ้เส้นประปานี่มันเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นกริดนะครับ เอาไว้วางตำแหน่ง ปกติมันก็บางเครื่องมันก็จะไม่โชว์นะ อย่างเช่นอันนี้ถ้าเราออกก็ grid เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ นะถ้ามีเราก็เอาไว้เราวางให้เราวางข้อมูลให้มันง่ายให้มันสวยขึ้น เราก็ไปที่ ดีไซน์เหมือนเดิมนะไปที่ดีไซน์แล้วก็เลือกพื้นหลัง นะว่าจะเอาแบบไหนนะครับ ผมก็เอาแบบนี้ด้วยกัน ผมก็เลือกดีไซน์พื้นหลังแบบนี้นะแล้วก็ไปเอารูปมาวางครับ เราก็ไปเปิดโฟลเดอร์ ขึ้นมาของเราไปที่ Document นะไปที่โฟลเดอร์ชินสา 6802ทันนะ แล้วก็ลากเอาลากไอ้นี้ QR code ใส่มาเลย เห็นไหมประมาณนี้นะครับ มันก็สแกนได้แล้วนะครับ 540 พิกเซลถ้า 1080 มันก็จะใหญ่หน่อยตอนนี้เราก็ไปพิมพ์ข้อความของเราใส่เข้าไปบนหัวว่าเราจะ ใส่ข้อความอะไรฟอนต์อะไร อันนี้เราก็แก้ไขไปนะครับ สมมติฟอนต์60พิมพ์สักนิดหนึ่งแบบสอบถาม ชินสารุ่น 802 สาขาแล้วท่านก็เติมเอาเองนะตรงนี้นะผมก็จะไม่อธิบายเยอะนะครับ เราก็จะได้แล้ว แล้วเราก็สั่งไฟล์ save as เลยครับ save as ทีหนึ่งก่อนนะ เอาไปไว้ที่ document เอาไปไว้ในโฟลเดอร์งานของเราชินสา 6802 นะครับ แล้วก็ไปว่าลิงก์ แบบสอบถาม ผมว่านามสกุลออกนะ มันก็จะได้ชื่อไฟล์ตัวนี้มานะครับ เราก็สั่งเซฟ เสร็จแล้วเซฟอีกทีหนึ่งครับ เมื่อกี้เราเซฟเป็น PowerPoint ตอนนี้เราจะเซฟเป็นรูปภาพและไฟล์ save as นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ชินสา 6802 ของเราที่เราทำเมื่อกี้ แล้วเราก็ไปที่ แนะนำเป็น PNG นะ เอาใหม่นะ save as type เดี๋ยวเร็วไปนิดหนึ่ง save as type ตัวนี้เป็นชิ้นนี้ก่อน เป็นแนะนำเป็น PNG นี่เราก็คลิก PNG ชื่อไฟล์ตัวนี้เราก็ต่อนิดนึงว่าส่งไลน์ จะได้รู้นะ จะได้เห็นง่ายขึ้น เราส่งไลน์สั่งเซฟเราบอกว่ามีให้เลือกสามแบบนะ เราเลือกคำสั่งตรงกลาง just this one นะเราก็คลิก just this one ปึ๊บ เสร็จแล้วปิดไปเลย เรียบร้อยแล้วนะในโฟลเดอร์ อันนี้ก็เสร็จแล้ว PowerPoint ตัวนี้ก็ย่อไปนะครับ อันนี้เราก็จะมีไลน์ใช่ไหมจะมีไลน์นะแล้วก็มี ที่เราได้มาก็คือตัวนี้ที่เราจะแจกนะครับ เราก็ไปที่กลุ่มไลน์ของเรานะในที่นี้ผมยกตัวอย่างเป็น My Job ด้วยกัน เราก็ลากไอ้ตัวเนี้ยที่เราทำเสร็จเนี่ยใส่เข้าไปเลย แล้วก็เสร็จแล้วครับ นะนั้นเขาก็สามารถที่จะเอามือถือเนี่ย ลิงก์ตัวเนี้ยไปแบบสอบถามเราได้ เดี๋ยวจะทำในตัวคอมพิวเตอร์ให้ดูว่ามันจะอ่านไปไหมนะครับ ในคอมพิวเตอร์มันจะมีตัวนี้อยู่ Capture Screen นี่เราก็ดับเบิลคลิกไอ้รูปนี้ขึ้นมา อันนี้ดับเบิลคลิกจากไลน์แล้วนะ นะฮะแล้วก็มันจะมีในคอมพิวเตอร์เนี่ย มันจะมี Capture ได้นะ Capture Screen ตัวนี้ เราคลิก Capture Screen แล้วก็ไประบายให้มันคุม QR code เราก็จะมีคำสั่งลิงก์สแกน QR code ตัวนี้ นะทันไหมครับ สแกน QR code ไม่ทันก็หยุดวิดีโอก่อน คลิกปุ๊บ นี่มันก็จะมีตัวนี้go to URL ตัวนี้นะ นี่ขยายให้ดูเราก็คลิก go to URL นี่ครับ มันก็จะมาที่หน้าแบบสอบถามที่เราทำเมื่อกี้ครับ แล้วก็ตอบแล้วก็ส่ง คำตอบได้เลยก็ คิดว่าน่าจะพอทำกันได้นะครับ ลองดูครับติดขัดยังไงก็ถามมาในกลุ่มไลน์ครับ สวัสดีครับ